เซอร์ไพรส์มากๆครับ หนังแอคชั่นแบบไทยๆที่เราคิดถึง ไม่คิดเลยว่าจะมีหนังประเภทนี้หลงเหลืออยู่ด้วย ถึงแม้จะเป็นลูกผสมก็ตาม ไม่นับซีรีส์นะครับ นับเฉพาะหนังไทยสมัยนี้ ก็เรียกได้ว่านับได้เลยว่ามีเรื่องไหนกันบ้าง Kitty the Killer หนังแอคชั่นสไตล์องค์กรนักฆ่า ที่ก็ไม่แน่ว่าเพราะเหตุผลอันใดนะครับที่หนังแบบนี้จู่ๆก็โผล่มาร้อยวันพันปีก็ไม่มีสักเรื่องเลยครับหรือกระแสจอห์นวิกแรงจัดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ก็คือผมว้าวกับทีเซอร์หนังเรื่องนี้มากพอสมควร เพราะเท่าที่ดูเหมือนผู้กำกับอย่างคุณลีทองคำจากเดอะเล็กบึงกาฬเนี่ยได้ใส่ความเป็น pop culture และความเป็นเนื้อหนังของตัวเองไปเยอะพอสมควร อย่างน้อยนะครับเราก็เห็นสองสิ่งที่เราเห็นกันในทีเซอร์ครับ อย่างแรกก็คือชุดเหลืองที่คอหนังหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีครับว่ามาจาก Game of Death ที่แสดงนำโดยบรูซลี หรือไม่ก็มาจาก Kill Bill นะครับของเควนติน ตารันติโนที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Game of Death ของบรูซลีอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับ
พวกเราแฝงตัวอยู่กับสิ่งแวดล้อม
อย่างที่สองก็คือการเป็นแอคชั่นสไตล์ไทยลูกผสมนั่นแหละครับ สไตล์การแต่งตัวของตัวละครเอกของเรื่องที่รับบทโดยพี่พลอยไพลิน เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาแม่เคิร์มทำไมเนี่ยเรา เท่าที่ดูจากการแต่งตัวที่ฉูดฉาดแล้วคงได้รับอิทธิพลมาจากการ์ตูนหรือหนังญี่ปุ่นสักเรื่องหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะทีเซอร์เนี่ยก็ยังใช้ดนตรีประกอบนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นหนังซามูไรอยู่เลยครับ ดาบก็ยังใช้ดาบคาตานะแบบญี่ปุ่นเลยครับที่ถูกนำมาปรับให้เป็นแอคชั่นสไตล์แบบไทย พูดให้เข้าใจง่ายก็คือนำวัฒนธรรมแบบหนังญี่ปุ่นมาเล่าแอคชั่นสไตล์ไทยนั่นเองครับภายในเรื่องเนี่ยยังมีนักแสดงที่ใครหลายคนเนี่ยต่างคุ้นหน้าคุ้นตาในบทบาททั้งในละครและหนังเรื่องอื่นๆที่เขาเคยเล่นอีกด้วยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเด่นคุณงามเนตรและคุณปูวิทยาเซอร์ไพรส์จัดเนี่ยก็คงเป็นเฮียเต๋าสมชายเข็มกลัดนั่นเองแหละครับที่ไม่คิดว่าพี่แกเนี่ยจะมาแสดงเรื่องนี้ด้วย ผลงานที่คุ้นเคยกันดีนะครับก็หนีไม่พ้นโลกทั้งใบให้นายคนเดียวกับโอปปาติกะใกล้สุดเนี่ยก็เป็นหนังเรื่องทวงคืนและก็ไบค์แมนครับ Kitty the Killer บอกเล่าเรื่องราวของดีน่าเด็กสาวผู้ถูกฝึกให้เป็นนักฆ่าตั้งแต่วัยเยาว์เธอทำงานร่วมกับเก่งที่เป็นผู้ดูแลของเธอจนกระทั่งวันหนึ่งเก่งพบว่าเขาถูกองค์กรหักหลังและเขาก็ได้พบกับชาลีหนุ่มพนักงานออฟฟิศที่บังเอิญไปพัวพันกับโลกขององค์กรนักฆ่าและได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้ดูแลคนใหม่ต่อจากเก่งทำให้เรื่องราวการต่อสู้ของเหล่านักฆ่าจึงได้เริ่มต้นขึ้น นั่นแหละครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันตอนตัวอย่างเต็มและตอนหนังเข้าฉายครับว่ากระแสจะออกมาเป็นทางบวกหรือทางลบกันแน่เพราะต้องยอมรับกันตามตรงเลยนะครับว่าถึงแม้จะเป็นหนังแอคชั่นไทยที่เราคิดถึงแต่การที่ทำให้หนังมันสนุกเนี่ยนี่สิครับงานยากเลย เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับก็จะมีหนังไซไฟนะครับอย่างเรื่องตาคลีเจเนซิสผลงานการกำกับของพี่มะเดี่ยวนะครับจาก สิบสาม เกมสยอง โฟร์คิงภาคที่สองนะครับและดอยบอยหนังไทยที่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากดูมากที่สุดรองมาจากตาคลีเจเนซิสของพี่มะเดี่ยวเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทาง Filmwatch ด้วยเนอะและใครที่รอประวัติของ oppenheimer นะครับก็ต้องรอนานหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยค่อนข้างละเอียดครับผมข้อมูลค่อนข้างหายากพอสมควรไม่แน่ว่าคลิปนั้นอาจจะมีความยาวสิบกว่านาทีเลยก็เป็นได้ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ